น่าลองมากจริงๆ คุมมันขั้นสุดจะไม่ติดแมส ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามีรองพื้นซองตัวหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ บอกได้เลยว่าคำเคลมเขาแบบ น่าลองมากจริงๆนะคะ ฟ้าเลยอยากจะมาลองดูซิว่ามันจริงหรือเปล่านั่นเองนะคะสำหรับคำเคลมของเขาที่เขาให้ไว้เนาะถ้าอยากจะรู้ว่าคำเคลมเขาเป็นอะไรยังไงนะคะ แล้วรองพื้นเจ้าตัวนี้มันน่าสนใจอะไรยังไงก็ไปดูดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนรองพื้นที่ฟ้าบอกนะคะ เป็นรองพื้นของแบรนด์ supershades Super Matte Foundation นั่นเองนะคะ จะบอกว่ารองพื้นซองเจ้าตัวนี้สีเบอร์ ศูนย์สอง คือเบอร์ Natural Beige นั่นเองนะคะ เขาให้คำเคลมว่าเจ้าตัวนี้นะคะเขาสามารถปกปิดได้อย่างเรียบเนียนด้วยเนาะแล้วก็สามารถคุมมันขั้นสุดด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญคือเขาบอกว่ารองพื้นเจ้าตัวนี้เวลาเราทาไปที่หน้าคือจะไม่ติดแมสนั่นเองเนาะมันเป็นเรื่องว่าเฮ้ยน่าลองมากๆเลยนะคะ แต่นอกจากนั้นแล้วเขาไม่ได้ทำหน้าที่ได้เพียงเท่านี้ คือเจ้าตัวเนี้ยเป็น foundation ที่เนื้อสัมผัสนะคะแบบบางเบาเนาะแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อนะคะ ถ้าสมมติเราทารองพื้นเจ้าซองนี้ไปใช่ไหมเขาบอกว่าในระหว่างวันรองพื้นก็จะไม่หลุดเลยนะคะ ก็เป็นได้แบบว่าเฮ้ยมันน่าลองมากเลยนะ สามารถปกปิดรอยต่างๆบนใบหน้าเราได้ด้วยนะคะ แล้วเขามีสารสกัดมาจากธรรมชาติด้วยนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองจากผิวเราได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วเขาสามารถฟื้นฟูบำรุงผิวนะคะ จากสภาวะมลภาวะในปัจจุบันเราได้ด้วยนะคะเป็นเรื่องว่าเฮ้ยน่าสนใจและน่าลองมากเลยนะคะคำว่าไม่ติดแมสมันเป็นอะไรสำคัญมากสำหรับช่วงนี้นะคะทุกคนเพราะว่าเราแต่งหน้าแล้วเราก็ใส่แมสใช่ปะสิ่งที่เราพบเจอสำหรับผู้หญิงก็คือรองพื้น หรือเครื่องสำอางก็จะติดแมสถูกต้องใช่ปะคือฟ้าก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่เครื่องสำอางชอบติดแมสนะคะ ฟ้าก็เลยจำลองดูว่าเฮ้ยเครื่องสำอางเจ้าซองเนี่ยมันจะติดแมสเราจริงหรือเปล่านะคะหลังจากแต่งหน้าเสร็จนะฟ้าจะมาทดลองให้ดูนะคะว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะลองใช้กันดีกว่านะคะนี่เลยสีเขาก็จะเป็นประมาณนี้จะออก undertone เหลืองนะคะฟ้าคิดว่าสาวเอเชียสามารถใช้ได้แบบสบายบือสะดือโบเลยเนาะเรามาลองดูที่หน้าฟ้าซิว่าฟ้าใช้ได้หรือเปล่า นี่เลยพอลงที่หน้าเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะทุกคนฟ้าจะใช้ฟองน้ำนะคะ ช่วยในการเกลี่ยเนาะเพราะว่าฟองน้ำนะคะ จะได้ซับรองพื้นส่วนเกินเราได้ด้วยนะ จะใช้มือเกลี่ยก็ได้นะทุกคนไม่มีปัญหาไม่ติดเอาแบบ ความถนัดของเราเลย จะบอกว่าขนตาเข้าตาก็คือ ดูบางเบาเลย เพราะมันกินรองพื้นส่วนเกินนะจ๊ะโอเคทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็เกลี่ยรองพื้นทั่วใบหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะฟ้าจะมาปกปิดในส่วนของรอยจุดด่างดำฟ้าด้วยนะคะ จะมาทดลองดูว่ามันสามารถปกปิดได้จริงหรือเปล่าเนาะเพราะเขาบอกว่าเฮ้ยเจ้าตัวนี้ปกปิดได้อะไรได้อะไรอย่างนี้นะ ตรงนี้นะคะทุกคนฟ้าก็จะมีรอยสิวบ้างเล็กน้อยนะคะ มีรอยส่งรอยสิวจากการที่บอกว่าอ่าเราเป็นสิวประจำเดือนมันก็จะมีแบบตกคงตกค้างอะไรอย่างนี้เนี่ยตรงคอเราก็มีนี่แล้วก็จะแต้มๆไปเลยนะคะทุกคน พอเราป้ายเสร็จแล้วเราก็จะใช้นิ้วมือนะคะ ในการเกลี่ยๆตบๆไปเนาะ โอ้ยปกปิดได้โว้ยแก เอาล่ะทุกคนตรงนี้ไฟจะไม่ปกปิดไว้นะคะเพราะว่ามันก็ยังมีแบบสิวอยู่แล้วไม่อยากจะไปอุดตันอะไรเพิ่มเติมเนาะเอาล่ะเดี๋ยวฟ้าขอตัวไปแต่งหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะจะบอกว่าลุคนี้ฟ้าจะไม่ใช้แป้งเลยนะคะเพราะว่าจะมาทดลองประสิทธิภาพดูนะคะว่ามันสามารถติดหน้าเราได้จริงหรือเปล่ามันจะไม่ติดแมสถูกต้องไหมเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาจ้าโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็กลับมาแล้วนะคะพร้อมสีหน้าที่ดูมีสีสันขึ้นมานิดนึงนะจ๊ะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะฟ้าก็จะมาลองทดลองดูซิว่าเฮ้ยมันจะติดแมสจริงหรือเปล่าแต่ก่อนที่จะไปทดลองเนาะฟ้าขอพูดบทสรุปก่อนนะคะว่าเจ้าตัวนี้เป็นอะไรยังไงนะคะหลังจากใช้เนาะหลังจากการที่ฟ้าได้ใช้ทันทีนะคะต้องพูดคำนี้เลยว่าเฮ้ยหนึ่งเลยเป็นเนื้อที่พอลงกับผิวหน้าแล้วปุ๊บบางเบามากตอนนี้ไม่รู้สึกเหมือนคำว่ามีรองพื้นที่อยู่บนใบหน้าเลยนะคะที่ต้องตกใจก็คือมันบางเบาขนาดนี้แต่การปกปิดเขาคือแบบโอเคเลยนะคะทุกคนซึ่งฟ้าต้องขอพูดก่อนเลยว่าถ้าสมมติเราใช้มือในการลงรองพื้นนะคะมันก็จะให้การปกปิดที่รู้สึกแบบแน่นปึกถ้าสมมติเราใช้พวกฟองน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็จะให้ลุคที่แบบว่าดูธรรมชาติให้ดูเป็นลุคเป็นผิวดูขาวกระจ่างใสดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นดูเรียบเนียนดูโอเคดูเนียนขึ้นนะคะแต่ฟ้าจะใช้นิ้วเฉพาะปกปิดในจุดบกพร่องของบนใบหน้านะคะคือฟ้ามีรอยสิวตรงนี้ใช่ไหมทุกคน มันหายไปเลยเว้ยคือแบบอ่าตกใจแล้วมันบางเบามากนี่คือชอบมากจริงๆแล้วคือสีมันไม่ได้แบบโดดไปกว่าหน้าฟ้าเลยนะคะใช้แล้วคือหน้าไม่วอกไม่ลอยไม่เทาสาวๆที่มีผิว undertone เหลืองสามารถใช้ได้แน่นอนใช้แล้วดูผิวโอเคมากไม่รู้สึกคำว่าหนักหน้าของคำว่ารองพื้นเลยนะบอกเลยว่าเป็นดีมากๆเลยนะถ้าใครสนใจอยากจะลองใช้ก็สามารถหาซื้อใช้ได้นะคะซองละสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองเนาะเอาล่ะทุกคนถึงเวลาทดสอบแล้วนะคะว่าเฮ้ยเจ้าตัวเนี้ยมันติดแมสเราจริงหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็คือแมสนะคะที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานแม้แต่อย่างใดเลยนะจ๊ะการใส่แมสของเราก็คือต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนอ่าเราก็จะอย่างนี้เราก็จะแบบแมสก็จะเกิดหน้าเราเลยเนาะโอเคการพูดคุยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะแมสขยงขยับอะไรอย่างนี้ขยับเขยื้อนเอาละมาดูซิว่าติดแมสจริงหรือเปล่ามันไม่ได้ติดแมสเว้ยนี่เลยเห็นปะนี่เลยไม่ติดแมสนะจ๊ะถือว่าผ่านเลยนะคะทุกคนถ้าใครนะคะอยากได้รองพื้นที่ไม่ติดแมสอยากแต่งหน้าที่แบบว่าถอดแมสออกมาคือรองพื้นไม่ติดอะก็คือแบบแนะนำเลยนะว่าแบบต้องลองจริงๆนะคะบางเบามากโอเคมากเลยอยากมีผิวสุขภาพดีดูเป็นธรรมชาติและพร้อมกับปกปิดไม่ติดแมสด้วยราคาค่อนข้างที่จะถูกแนะนำเลยนะคะทุกคน supershades ค่ะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ฟ้านะจ๊ะออกตังค์ซื้อเองค่ะทุกคนโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe กดแชร์ฟ้าด้วยนะจ๊ะที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้พลาดวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ.